ครับร้อยปอนพยักอรุณฝ่ายแดงครับหลังให้จอทีวีครับส่วนเพชรวังหินต้องเงินครับเปิดเกมเดินแล้วครับสายกับขวาคู่นี้เพชรวังหินทีมดำไม่ก่อนครับแข่งขวาเข้าไปแข่งขวาอีกทีครับแหมเตะลำตัวเตะล่างครับดึงไม่พ้นอ้าวดอกนี้ครับดึงพ้นแล้วครับท่า้างของร้อยปอนยังไม่รีบยังไม่เร่งยังไม่โตยังไม่เอาคืนครับนี่ครับไปสาวแค่แหมแต่ว่านานๆมาทีแต่เน้นครับอ่ะดูนายครับพอเตะได้แล้วจับนายแล้วครับร้อยปอนพยายามจะใช้ความแข็งแกร่ง ทางด้านของเพชรวังหินไม่ยอมครับดูครับพยายามจะขึ้นคอให้ได้แต่ว่าเพชรทางด้านรอดบอลไม่ยอมครับกรรมการดูแล้วว่ามัวแต่ยื้อกันไปยื้อกันมาครับแยกออกมาก่อนดีกว่าครับเดินแล้วนะครับเริ่มจะบดแล้วครับเริ่มจะเดินตีหน้ายักผูกมากขึ้นครับเตะขวาไปก่อนครับเพชรวังหินจับได้จับได้เสียบดิรออะไรนะครับเสียบเสียบซ้ายคืนครับเตะจ่อล่างครับเริ่มลำเลียงอาวุธหนักๆเข้าหาแล้วครับเพชรวังหินครับ เสน่ห์ของมวยคู่นี้ครับคนดีมุ่งมั่นเลยครับเอาจริงเอาจังถึงขังในการเดินออกอาุครับคือทางด้านของเพชรวังหินครับส่วนอีกคนครับก็กาลังเข้ามาในในการชกเกมรับนะครับดูครับรับแล้วคอยโตเพชรวังหินที่ได้ลูกขยันเอาแล้วครับจังหวะนี้รัวมาชุดใจโดนบ้างไม่โดนบ้างครับร้อยปอนต้องไล่แขนต้องดูครับพยายามจะไล่แขนสอดขวางหน้าเพชรวังหินยังไงครับหมยื้อกันไปยื้อกันมากรรมการบอกมานี่มานี่เริ่มใหม่ดีกว่าเอาเดินครับ เจอแข้งซ้ายมาเตะได้เตะไปนะเตะได้เตะไปนะฉันขอบ้างครับเตะจ่อล่างคือครับหมัดขวาลําตัวเตะขวาจ่อล่างเจอแข้งซ้ายครับติดเบล็กเอาไว้ก่อนครับอย่าไปชะล่าใจนะครับทางด้านของร้อยปอนครับเอาทรงเอาเรียมเอาลูกอย่างเดียวไม่ได้นะครับกรรมการีดูที่อาวุธเป็นหลักนะครับเดินต่อครับทางด้านของเพชรวังหินครับดูครับเน้นหนักๆเข้าไปเอ้าแม่ร้อยปอน เหมือนจะช็อตหรือเปล่าดูครับแต่ว่าเวทีมีสายไฟด้วยเหรอนั่นน่ะสิแต่ว่าดูครับไม่มีอะไรครับแม่ทำท่าให้แฟนมวยเสียวเล่นๆครับทงด้างของร้อยปอนะยังเก็บอาการยังคุมได้ครับแต่ว่าเพชรวังหินนี่แรงเหลือเกินครับยกนี้ครับโอ้โหช่วงพักยกนี่ไปกินอะไรมาครับออกมายกนี้นี่เปิดเกมเต็มเครื่องเลยครับคือไม่รู้บนเวทียังไงแต่ที่มุมหนึเงตอนที่เริ่มเซิร์งแล้วครับน้ำเงินเริ่มเซิร์งครับเดินเข้าหาลุยต่อเพชรวังหินครับเตะขวาเตะขวาจิ้มลำตัวอย่าสะดุ้งนะอย่าสะดุ้งนะเพื่อน เดินเข้าหาครับประเคนของหนักของแรงครับของที่ไม่มีใครอยากได้ครับเตะจอล่างแม่ีหน้าของร้อยปอนด์นี่ดูเหมือนจะมีปัญหาที่ขาซ้ายครับว่าโดนเพชรวงหินจ่อเข้าไปจังหวะนี้ต้องจับนายแล้วครับเหชรว่าหินพยายามติ็เข้าไปที่แผลเข่าครับหน้าขาข้างขวาของทางด้านร้อยปอนด์มีปัญหาน้องอาจจะมีปัญหาที่ขาครับแต่ผู้โดยสารมีปัญหาที่กระเป๋าตังค์ครับไหวไม่ไหวครับเจอเจาะแบบนี้ครับไหวไม่ไหวสับศอกครับกัดฟันแล้วสับศอกครับต้องกัดฟันก่อนด้วยนะครับแข้งซ้ายโอ้ย แม่กำลังเข้าได้เข้าเข็มเลยพักก่อนพักก่อนแป๊บเดียวแป๊บเดียวยกหน้ามันกว่าเดิมแน่นอนน้ำเงินเพชรวังหินครับร้อยปอนี่อย่างที่บอกหลักเหลี่ยมเชิงนี่สีมือดีอยู่ที่การยืนระยะเท่านั้นโดนหนักๆน,กนี่บางครั้งไม่ค่อยดีแต่ยกนี้นี่ออกมาโชว์แล้วครับอ้าวปล้าไหนเลยออกมาสู้ไหนด้วยยกนี้โอ,โอ้มีศอก มาดูกันนะครับว่าโอ้โหอาวุธเนี่ยสวยยกลูกแรงยกลูกครับหยกที่แล้วนี่เหมือนเหมือนจะดรอปไปแต่ว่ายกนี้ครับดูร้อยปอนครับแข้งซ้ายนี่มายาวๆครับขณะที่เพชรทองหินนี่พยายามจะเปิดเกมเดินครับแต่ว่าร้อยปอนชิงเดินก่อนครับหอยู่ที่จังหวะแล้วครับแบบนี้ครับเกมกลับมาเปิดกว้างอีกครั้งครับสําหรับผู้รองของรายการครับเบียดเข้าไปคู่ในแล้วก็มีสอกด้วยโอ้โหเรียกว่าอาวุธมวยนี่พบเครื่องามสไตล์ของค่ายสิทยอดธงเลยครับ อยู่ที่ความแข็งแรงตอนนี้โดนล็อกคอจะหายหรือเปล่าเอาบิดเข้าไปเพชรวังหินโอ้โหเอาเลยครับเริ่มจะเบียดกล้ามเลยจะแรงต้นน้ำหรือเปล่าครับร้อยปอนโอ้โหยก3มยก4ครับไม่รู้หนังม้วนเดียวหรือเปล่าครับแต่ว่าฉายคนละทีนะโอ้ตีขวาครับแทงคือเหมือนการเพชรวังหินครับสอกสั้นๆครับอู๋แล้วเสียบดอกนี้ครับเสียบดอกนี้ครับโชด้วยนะแก่ที่คุณเอ็บอกครับเหมือนดูหนังคนละเรื่องครับคนละยกอะ แต่ว่าต้นยกเียร้อยปอนทำได้แต่พอผ่านครึ่งทางไปแล้วมาดูครับจะเป็นอย่างไรครับอ่ะดูครับร้อยปอนเดินครับขวางหน้าทางหน้าของเพชรพงหินพยายามจะขึ้นคอครับนี่ครับไม่แต่งตัวครับเพชรพงหินร้อยปอนไล่แขนไปขวางหน้าไปแต่เพชรพงหินไม่สนครับตีอย่างเดียวครับโอ้โหกระโดดตีนี่แหละครับจังหวะ2อนี่ก็ประมาทไม่ได้มี2ออันตรายโดยเพาะรู้กพออีกอย่างนะครับมาดูนะครับ เพชรหวังหินจะไปรับเยอะไม่ได้แข่งนะครับเดียดเข้าไปพอจับได้นี่ก็ทุ้งแต่ละดอกโอ้โหเนื้อเนื้อเหมือนกันเกมกัรยกร้อยเลยครับดอกนี้ไปเลยครับแทงทีเดียวครับเรียบร้อยกรรมการยุติการชกเลยครับในยกที่4นะครับก็เป็นทางด้านของเพชรหวังหินเป็นฝ่ายชนะ TKO ไปในยกที่4ครับ อยู่ที่การยืนระยะอย่างเดียวอย่างที่บอกนะครับร้อยปอนนี่จัดจ้าจริงๆแต่ว่าโดนหนักๆน,กนี่การยืนระยะไม่ค่อยดีดูภาพช้าๆดูจังหวะไล่แขนแขงก็สู้ก็ทำได้ดีแข้งขายก็ออกเนียนนะครับจังหวะพอล็อกได้นี่แหละครับ เริ่มจะตีเริ่มจะกระชากทันได้ดีแล้วครับมาดูจังหวะแทงเข้าไปโอ้โหนี่ว่าตอนนี้ยังไล่แขนแทงสู้ได้ดีนะครับร้อยปอนมาดูจังหวะนี้นะครับจังหวะสุดท้ายนี่นะครับแทงเข้าไปโอ้โหดูครับตอนนี้เนื้อๆทั้งนั้นมาดูดอกสุดท้ายหรือเปล่าครับดอกน,นี้ปากเดียวนี่เรียบร้อยเลยโอ้โหนี่ว่าไม่ไหวครับโดนเข้าไปหนักๆทั้งนั้น